ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมและในรายการเกม เอ่อ Terraria กับ Terraria ซีรีส์ อันอะไรไม่รู้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ กากอยู่นะครับ นี่ไงกากมากเลยครับ อืมกากมาก เอาแล้วนะครับ ผมก็โหลดพักภาคโปรมาเล่นนะครับ โอเค อันนี้ก็ เอ่อ คาบไปเยอะๆนะครับ สามสี่พันนะครับ เชื่อเกินเกินเกิน อืม แล้วก็อะไรอีกวะ จำไม่ได้เลยนะครับ มา พูดเรื่องชุดเกราะก็มาชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะผม เปลี่ยนเป็น ไอ้แป๊บหนึ่งครับ มันจะเปลี่ยนเป็นชุดเกราะสุดท้ายนะครับ ดูเหมือนมันจะเหมือนแบบ มันเท่เดีย เท่เดีย นะครับ จากอันนี้ นะครับ ใส่ใส่ใส่ทิ้งทิ้งทิ้ง ครับ ฮุก ฮุกที่ผมต้องใช้มัน มีฮุกอะไรบ้างวะ น่าจะ ไม่นะครับ โอเค เอานี้ออก อืม แป๊บนึงนะครับ หาของใส่ก่อนนะครับ เอ่อ เอาอะไรใส่ดีหนอ แป๊บนึงนะครับมีคนโทรมา เมื่อกี้นี่บอกเลยนะครับเด้งครับ ใช่ไหม นะครับ อันนี้ก็ เทียนเชิญบอสฉลามนะครับ เปลี่ยนเบ็ดดีกว่า เพราะว่า เบ็ดเนี่ย ผมลองดูนะครับ ไอ ที่มันเป็นตัวแรกที่ซองอันนี้น่ะคือโอกาสตกได้อะไรประมาณนี้แบบ มันจะตกได้เร็วกว่าเนี่ยเออผมก็เลยใช้ นะครับ ครับอันนี้มาก่อน อืม โอเค พูดถึงชุดเกราะ ใส่แล้ว พร้อมนะครับ แป๊บนึง ลูกของ ตุงหลังมากเลยอะ โชว์ออฟไฟทิ้งไป เราไม่ต้องการ นะ โอเค หาที่ได้ยังวะ อืม เอาอะไรดี อันนี้จะตบเป็นไฟนะ คาดว่า โอเคสแล้ว อืมก็เพิ่งสร้างเซิร์ฟเสร็จนะ pickaxe อยู่ไหนวะ ลืม craft วะ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับอ่า fuck ไอ้กรงเล็บนี่เป็น pickaxe ได้นะครับ และกรงเล็บนี้ครับมาจากแร่ อืมไหนวะ อันนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นแร่เขียว แล้วก็เห็ด ครับกับ มันเป็นอะไรสักอย่างครับ ครับยากนะครับ อืม เอ่อ ผมจะลองไปอัญเชิญบอส หนอนเลย นะครับ โดยที่ไม่ต้องฆ่าเอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะบอสกำแพงใช่ไหม เออ ผมจะลองไปฆ่า ผมจะลองไปดูนะครับ ตอนนั้น ก็ผมก็ตาย หลายครั้งอยู่นะครับ เออ อืม แล้ว ถ้าเป็นหนองน้ำได้ไหม ได้ไหม ถ้าถ้าได้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ยังไม่รู้ นะครับ โอ้ยเนาะ ไปกิน เอ่ม นี่ ไม่ได้อะครับ มันเล็กเกินไป มันต้องใหญ่ๆ โอ้ยพี่ สวัสดี ทำอะไร ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก จะลองเชิญดูเลยนะครับ เบ็ดยังไม่ติดนะครับ อุ้ยติดแล้ว เอออัญเชิญได้ครับ โอ้ย มากิน ปาด สุดยอด โอ้ย สงสัยต้อง ไปเอานั้นไปแล้วครับ โอ้ย fucking shit เพื่อนให้เราเตรียมของกันได้ไหม อุ้ยลืมกินยาชิบหาย อ๋อ ก็หา อืม ตายห่าแล้ว กิน กิน อ๋อ ต้องคาบยาเพิ่มใช่นะ ซึ่ง ที่เราจะครับมันก็คือ อันนี้ ก็ไปรัวๆครับ สามสิบอืม ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วนะ ตรงอันนี้ด้วยครับ เพื่อความหมด แล้วก็อันนี้ อืมใช่ปะ นี่ไงเพิ่มหัวใจ ให้เร็วขึ้น อันนี้นี่ไง สะท้อนอะไรสักอย่าง เรียบร้อยเลย เราต้องเอาอันที่เราคาบเกิน มากินก่อน อืม ก็ ของที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งก่อน เธอเราเรียนไม่กวนตีนอย่างนึงครับ ตายแล้วของไม่ตกว้าย มันควยมาก สอง สาม สี่ เรียบร้อย แฮมแฮม อืม แล้วก็ตรงนี้ จัดไป เงินเรนโบว์แค่ห้าสิบสาม ไปตกปลากันดีกว่าครับ ไปเลย นะครับ อ่า อืม อืม ผมน่าจะมีตู้เซฟติดตัวไว้ว่ะ ปลาแดงนะจังหวะนี้ คือตอนแรกเพื่อนผมนะบอกว่า เอิม ผีตัวเนี้ยมันจะบินตรงไปได้เลย แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ นะครับ ไปตกไปเพื่อน ไม่ต้องไปกลัว เราละ เราคือลูกผู้ชายอยู่แล้ว ปรับเลือดก่อน โอ้ บับเลือด เยี่ยม หัวใจเต็มแล้วครับ อ่ะ ไม่ได้อะไร อยู่ที่ห้าสิบสี่เองว่ะ โอเคเร็ว ปลาฉลาม เราไม่มีเวลามากนะ เออ มีสิ่งนั้นจัดการให้ดีมากเลย เออ กินนะครับ กินนะครับตรงนี้กินนะครับ อืม โอ้ ไป ตีมัน ไป โอ้ย โอ้ย มาแล้วมาแล้ว มา ไม้ ไม้ ปรับยาอืม ไป เย่ โอ้ยไป โอ้ย จะหาแล้ว โอ้ยไม่น่าลองสู้กับมันเลยเว้ย โอ้ เราไม่น่าไปสู้กับมันเลย ถ้าคุณจะใช้ปืนนี้แบบ มันเป็นกระสุนแล้ว คุณต้องคราฟแบบ เอาแร่สีเขียวคราฟนะครับ อืม ผมแนะนำไว้นะครับ โอเค ผมว่าเป็นที่ขุด เออ เป็นที่ขุด ที่ขุด ที่เร็วที่สุดแล้วมั้ง แกตโกเลมใช่ไหม ใช่ น่าจะใช่ ถ้างั้น part นี้เราคง ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับ อืม อ่า อืมเราคงขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เอ๊ะแป๊บนึง ใครชอบกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงผมก็ ไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยรู้อันนี้ครับ โอเค ขอขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับครับ